สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะเนาะมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะกะสวัสดีทั่วโลกเนาะค่ะ <laughs> ก่อนอื่นนี่ก็กราบขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ FC สุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่กับนิกด้วยดีเสมอมาเนาะดีใจค่ะดีใจขอบคุณหลายๆเด้อค่ะก็ได้แต่คำว่าขอบคุณขอบคุณนะคะเนาะก็สิพยายาม ทำคลิปทำหาเรื่องมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจังไดพี่น้องค่อยดีใจค่อยดีใจ อันอัปเดตทางอังกฤษนะนิกว่าสันว่าเนาะ ตอนนี้แดดออกค่ะพี่น้องแต่-7นะคะวันนี้เนาะ-7ค่ะวันที่21ของเดือนมกรา เวลาเท่าไหร่ล่ะอยู่ไสบุนาฬิกาข่อยพี่น้อง <laughs> ฮู้แต่ว่ายามมื้อเช้าเนาะประมาณ9โมง9โมงก็กว่าพี่น้อง <laughs> อัน นี่ก็มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะจ้าอันก็หลังจากที่อันลงคลิปที่แล้วไปเนาะอัน สามีใจดีหลายจนเมียสิใจแตกกันแม่ <laughs> ก็ไปอัน FC แฟนเขาก็บอกว่าอันยายนิกว่าซั่นว่าเจ้าก็เว้าเรื่องอันสามีเจ้าเรื่องผัวเจ้าให้ข่อยหมู่ข่อยฟังเนี่ยเป็นหยังว่าซั่นว่าเนาะนิกก็เลยถือโอกาสมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า อันแฟนนิกอะเราเป็นคนจังใดแล้วก็ จริงๆแล้วนี่เนาะพี่น้องอัน นิกก็บอกได้แต่ว่าเป็นคนดีแหละค่ะแล้วก็คือนิกว่ามันอาจจะเป็นที่ว่านิกเป็นคนง่ายๆหรือเปล่าเนาะที่แบบว่าอันนั้นก็คือนิกว่าถ้ามาแล้วได้ ไปหายางเก็บเศษกระดาษเก็บขยะอยู่อัน ในใจกลางลอนดอนพุ่นน่ะมื้อเจ้าสิว่าจังใดมื้อเจ้าสิว่าผัวมื้อเจ้าดีบ่จังซี่แหมเนาะ กันนี้ก็ ความพอใจของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะนิกก็มีความพอใจของนิกแบบนี้นิกก็เลยว่าสามีนิกดีนิกสามีนิกใจดีเนาะ คือ โมเมนต์นิกกับแฟนหรือว่าไปหันไปนี่จะบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดงานพี่น้องคือ แกเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน ตื่นมาก็ไปทำงานกะ ลูกน้องก็มี10คนเนาะค่ะเนาะตอนเพิ่นนั่นอยู่ดีมีแฮงตอนเพิ่นยังมีบริษัทอยู่น่ะเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานกลับมาก็กลับบ้านเสาร์อาทิตย์คันบ่ไปมื้อใดบ่ไปเฮ็ดงานกะ ส่วนมากแกจะใช้ชีวิตแบบบ้านเฮาซะไปคือครอบครัวก็คือไปเฮียนย่า ไปกินข้าวคือทุกวันเราจะมีเหมือนกับว่า ทุกอาทิตย์เวลา Sunday roast จังซี่นะพี่น้องวันอาทิตย์ เป็นแบบว่า traditional ของเขาเจ้าบ่อันกินอาหารอบๆย่างๆ วันอาทิตย์ก็จะไปกินข้าวบ้านย่า ถ้าไม่ไปบ้านย่าก็ไปกินบ้านอาไม่ไปบ้านอาก็ไปบ้านน้องสาวย่า ก็คือหมุนเวียนกันอยู่3บ้านนี่บ้านนิกบ่ค่อยให้เพิ่นมากินดอกเพราะว่า มันหลังหน่อยเนาะค่ะเนาะบ้านนิกมันหลังหน่อยแต่ว่าบ้านย่าบ้านอาบ้านย่าอีกผู้นึงกะ มันสะดวกสบายทุกอย่างนั่นล่ะพี่น้อง ก็จะใช้ชีวิตแบบนั้นกะคันบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มีว่าพาเมียไปบ้านหมู่ พาเมียออกไปกินข้าวนอกบ้านนี่ก็ถ้ากินข้าวนอกบ้านก็ครอบครัวอีกพี่น้อง อันมีว่าผัวพาไปนั่งไกวห่างจับค็อกทอกค็อกเทลอันนั้นอันนี้ไม่มีเลยค่ะพี่น้องนิกบ่เคยได้ออกไปกับสามีแบบนั้น ไปกินข้าวไปหยังก็คือพื้นๆกับครอบครัวคือเก่าจ้ะ เราก็อาจจะเป็นเพราะว่า นิกมาบ่ทันโดนนิกก็ท้องเนาะนิกก็ท้องนิกก็ได้น้องเจมส์เนาะมันก็เลยอาจจะแบบว่า ช่วงนั้นมันก็เลยแบบว่าเราก็มัวแต่เลี้ยงลูกแล้วก็ อาจจะแบบว่า ด้วยอาจจะเวลาไม่สมดุลกันหรือเปล่าเฮาก็บ่รู้แต่ว่าแฟนนิกเราเป็นคนบ่ดื่มค่ะแล้วแกไม่ดื่มแต่แกดูดบุหรี่ดูดบุหรี่จัดพี่น้องก็จังว่าที่เพิ่นได้ ทิ้งนิกไปก็เพราะป่วยเรื้อรังด้วยการดูดบุหรี่นั่นล่ะพี่น้อง เนาะแล้วก็ ไปเมืองไทยจังซี่เนาะ แฟนนิกแต่งงานกันมาจนไปนี่จากกันนี่บ่ได้ไปเมืองไทยนำกันหลายเด้พี่น้อง ไปไม่กี่ครั้งเองเด้จ้ะไปเมืองไทยน่ะ นอกนั้นก็มีแต่ก็คือจังนิกเว้าน่ะ อันตามใจเมียหลายก็มีแต่นิก3 เดือน4 เดือนหอบลูกไปเมืองไทยอีกแล้ว3 เดือนหอบลูกไปเมืองไทยอีกแล้วสามีทางพี่ผัวท่านก็ทำงานทีนี้ <laughs> ทำงานเอาเงินให้เมียไปถลุง จะแม่นเป็นคนบ่ดีคักซะเด้อนิกนี่เนาะตะกี้เนี่ยก็คือนิกเว้าแหละจ้ะพี่น้องนิกเรียนบ่จบตะกี้ อัน บัตรเครดิตก็บ่ฮู้จักบัตรมีเงินกับบัตรบ่มีเงินก็บ่ฮู้จักตะกี้น่ะพี่น้องนิกเนี่ย FC นิกสิเว้าเปิดเผย เห็นตั้งแต่เขารูดปึดรูดปึดเจ้าของก็ไปรูดปึดรูดปึดพี่น้องแล้วก็บ่รูดรูดแล้วก็บ่รู้ว่าผัวต้องมานั่งใส่น้ำก้นแต่ทุกมื้อนี่โอ้ยซุมใดรูดรูดปึดแต่นิกแนมเด้มันบัตรมีเงินหรือบัตรบ่มีเงินหมดเนี่ย <laughs> รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะกะ ไม่มี moment ว่าไป holiday ไปหยังก็มีส่วนมากก็บ่เที่ยวต่างประเทศก็บ่ได้ไปเที่ยวนำกันจ้า กะส่วนมากก็กลับไทยแล้วหลังจากนั้น พอแกมาเริ่มป่วยเนาะหรือว่าแกบ่ป่วยแกก็ปล่อยให้ลูกกับเมียไปก็คืออาจจะเป็นเพราะว่ากำลังเงินด้วยแต่แกไม่กล้าบอกเนาะพี่น้อง ขนาดบ้านที่สร้าง เสร็จ แกได้กลับไปดูแค่ครั้งเดียวพี่น้องกลับไปอยู่แค่ครั้งเดียวนอกนั้นแกก็มีแต่ปล่อยให้ลูกให้เมียไปเนาะ สร้างบ้านน่ะ คือนิกเคยพูดไปแล้วว่านิกมา วีซ่าคู่หมั้นเนาะกลับไปแต่งงานสิถึงปีนี้ก็กลับไปแต่งงานแล้วหลังจากนั้น กลับมาพี่ได้บ่เฮิ่น3 เดือนบ่ย่าเห็นรูปบ้านหลังของแม่น่ะ ย่าก็ถามว่าคุณคิดถึงบ้านไหมคุณกลับไหมกลับแล้ว แต่ว่าที่ข่อยได้ไปดูๆนำนี่ก็ความโชคดีของข่อยได้พี่น้องนิกถึงบอกว่านิกโชคดีนิกมีบุญ หนึ่ง ได้สามีที่ดีแล้วครอบครัวยังดีด้วยแม่ย่านิกนี่เป้ยนิกก็เลยจะไม่มีบ่ได้มีอันอีหยังก็เรื่องเล่าวที่เกี่ยวว่ากับว่าแม่ผัวลูกสะใภ้มาบอกให้ฟังในทางที่บ่ดีแต่ของนิกนี่ดีย่านิกดีครอบครัวแฟนนิกดี ย่านี่ห่าลางเที่ยย่าเป็นคนออกค่าเครื่องบินให้แล้วก็ ให้ pocket money ก็คือให้เงินไปใส่พร้อมเนาะหนำซ้ำนิกกลับบ้านหลังจากแต่งงานนิกกลับบ้าน กลับมาพี่แล้วกลับไปบ้านเองเป็นเงินของย่าแล้วย่าให้เงินไปตกแต่งบ้านก็บ่แม่นมาไปปลูกบ้านพี่น้องเพราะว่า บ้านตอนนิกมาอยู่พี่แล้วบ้านนิกก็หลังใหญ่อยู่เด้แต่ว่าเป็นบ้านไม้ปูนเนาะค่ะเนาะแต่ก็ลาดปูนซื่อๆบ่มีอันอีหยังก็เพดอกเพดานบ่มีสีมีหยังเนาะ พอ งานแต่งของนิก ย่าเห็นรูปภาพเพิ่นบ่ได้ไปไหมจ้ะไม่มีญาติพี่น้องทางนี้ไปก็มีแต่แฟน ก็คือจังนิกแต่งก็บ่มีจากพี่น้องทางผุนมามีแต่นิก ย่าก็เลยเอาเงินให้ว่าเอาไปทำให้พ่อแม่เธอนะว่าซั่นว่า กะ นิกก็กลับบ้านพี่น้องกลับบ้านว้ายนี่แหละที่นิกว่าที่แรกไปแต่งเงินค่าดองซ้ำนี่ก็แล่นไปนำเขาคนว่าเนาะพอนิกได้เงินก้อนนี้กลับไปมันก็บ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าเฮาได้ไปเปลี่ยนแปลง ชีวิตเฮาแหม อันนี้ก็กลับไปหาสร้างปูกระเบื้องค่ะปูกระเบื้องสมัยตะกี้ เฮียนผู้ใดได้ปูกระเบื้องนี่ปาดที่โถ แถวบ้านนิกเด้อล่ะบ่ได้ร่วมไปอีกเด้อบ่ได้ตีแพเด้อ ได้ใส่เพดานได้ทาสีนี่ปัดที่โทเป็นบ่พี่น้อง <laughs> แล้ว นิกก็ไปอ้อมฮั้วเขตแดนคือไปใส่อันฮั้วอิฐบล็อก ใส่อิฐบล็อกแล้วก็ใส่เหล็กทั้งเทิงสุดที่บล็อกที่เฮียนของหลังของที่นิกเคยอยู่น่ะ ก็เป็นแบบจากที่คนบอกว่าเอ้ยมันแล่นไปมันบ่ย้านตายติบ่จั่งซั้นจั่งซี้จากคำที่คนว่าให้สารพัดดูถูกสารพัดแล่นนำฝรั่งได้เงินส่ำนี้ก็ไปนำเขาโอ้ยฝรั่งขี้นกโอ้ยฝรั่ง ยาจกสารพัดพี่น้องเพราะว่า อันก็คือนิกว่าตะกี้ว่าคันว่าผู้ใดได้ฝรั่งนี่เป็นล้านเป็นแสนเนาะของนิก เว้าเรื่องเงินหมื่นพี่น้อง แล้วบัดที่นี้พ่อนิกได้กลับบ้านเอามันคือได้มาบ้านไวแท้ มันไปนำเขาบ่ล่ะมันอยู่กรุงเทพนี่ติเพิ่นว่าอ่ะก็ซ่าหัวมันเถอะเนาะมันผ่านมาแต่คันบ่เอามาเว้าก็บ่มีคอนเทนต์ <laughs> แล้วบัดที่นี่อัน นิกก็เฮ็ดพี่น้องบัดที่นี่ฮั้วก็แล้วพื้นบ้านก็แล้วสีเรือนทางใต้ทางเทิงเพดอกเพดานแล้วหมดห้องน้ำในโตบ้านเฮ็ดไว้เรียบร้อย บัดที่นี่เริ่มนี่โอ้ย หาให้ลูกข่อยแน่หาให้น้องแน่โน่นนี่นั่นก็มาเนาะก็ว่าไปพี่น้อง <coughs> ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกจ้า หลังจากนั้นบ้านแม่เสร็จกลับมาพี่ กลับมาพี่ แฟนก็ว่าเธออยากเอาลูกเธอมาอยู่บ่นี่แหละพี่น้องนี่ถึงบอกว่าแฟนนี่ใจดีตั้งแต่วันแรกแต่ว่ามีบ่ดีตรงที่ว่า อันวีซ่าผ่านแล้วก็สิบ่ไปรับมาอันโลเล่แหมพี่น้องใหม่ๆน่ะโลเล่เอามาแล้วก็สิบ่แต่งงานโลเล่แล้วหลังจากแต่งมาน่ะเอ้ยหลงเมียนิก <laughs> อันที่นี่แล้วก็ว่าเธอบ่ไปเอาฮับลูกเธอมาตีว่าซั่น <coughs> นิกอะ กลับไปอีกพี่น้องกลับมาประมาณช่วงนั้นกลับมาประมาณ6 เดือนไปอีก แฟนก็แนบเอกสารอะไรทุกอย่างก็คือเก่าคือกันกับตอนเฮ็ดวีซ่ามาค่ะ <coughs> ย่าก็เขียนจดหมายให้ อาก็เขียนจดหมายให้แต่นี่โชคดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะว่าอันอาน้องสาวของแฟนเนี่ยเขาเจ้าเป็นทนายเขาเจ้าเป็นนั่น ก็ว่าง่ายว่า ก็อีหยังก็อัน มีบริษัททนายเป็นของเจ้าของเองแล้วก็ สูงอีหยังก็เกรดโอ้ยนี่ก็บ่รู้ล่ะว่ามันจังไดก็ถือว่าดีนั่นล่ะเขาเจ้าก็ เขียนให้แล้วก็สแตมป์ของเขาเจ้าน่ะให้พร้อมในอันเอกสารในอีหยังจังซี่แหมนี่ก็กลับไปยื่นวีซ่าตอนทำให้ลูกนี่ ก็กลับไปบริษัทหม่องเก่าอีกเด้พี่น้องเฮ็ดแหละคือเราไม่มีความมั่นใจว่าเฮาย้านเฮาบ่ได้เนาะก็กลับไปที่บริษัทที่เพิ่นรับทำวีซ่าให้ เพราะมันมีข้อมูลของเราอยู่นั่นแล้วก็บ่ได้มีอีหยังหลายตอนนี้ก็คือที่จะแนบเพิ่มตอน หลายก็ตอนเฮ็ดวีซ่าคู่หมั้นก็คือทะเบียนสมรส นิกแต่งงานอยู่พี้เป็นอังกฤษเฮาก็ต้องไปแปลเป็นไทยไทยมาอังกฤษ แต่ลูกนิก ตอนนั้นบ่ทันจบป.5 บ้านเฮาถึงนิกจะไม่ได้แต่งงานกับแฟนเนาะถึงนิกสิบ่ได้แต่งงานกับแฟนแต่ว่า เขาก็ต้องให้เราไปเอาจดหมายยืนยันจากพ่อเขามานิกอะบอกกับแฟนว่าเออ ฉันจะมาเอาลูกไปเธออย่ามาอันนี้เด้อแกว่าแฟนนิกก็ยอม มอบก็ทำเป็นใบมอบอำนาจว่านิกมีสิทธิ์เลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียวยินยอม ให้นิกเอาลูกมาที่นี่ยินยอมให้ลูกให้นิกพาลูกไปเฮ็ดพาสปอร์ตนู่นนี่นั่นเนาะก็ใช้เวลาไม่นานค่ะพี่น้องเพราะว่าไปสัมภาษณ์แม่ห้องนึงสัมภาษณ์ลูกห้องนึง เพราะว่าคำสัมภาษณ์ของนิกมันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วเพราะนิกบอกว่าถ้าเกิดว่านิกอยู่ได้เขารักเราหรือว่านิกมั่นใจว่า นิกมีความสุขแล้วก็ผู้ชายที่นิกมาอยู่ด้วยจะสามารถเลี้ยงดูนิกแล้วก็ลูกได้นิกจะกลับมารับลูกคำบอกของเฮามันมีอยู่หัน ก็โชคดีค่ะพี่น้องตอนบ่ายลูกก็ได้รับเล่มก็คือได้วีซ่า กับพาลูกบินมาอยู่พี่ลูกคนโตเนาะนั่นแหละจ้ะพี่น้องก็ แฟนนิกกะ อาจเราจะเป็นคนง่ายๆก็ได้ค่ะก็คือนิกว่าหนึ่งแกไม่มีเพื่อนมีอะไรแกก็คงไม่อยากให้เราเหงาเนาะสมัยตะกี้เนาะ อัน ว่าแต่เฮาสิไปเฮียนหมู่นี่โอ้ยดีใจหลายพี่น้องไกลปานใดก็พาไปสมัยตะกี้หมู่นิกเนี่ยไว้อยู่พุ่นริชมอนด์พุ่นก็มีพี่น้องอยู่แอปซัมพุ่นก็มีอยู่เคนพุ่นน่ะจากเรดดิ้งไปมันบ่แม่นไกลๆเด้พี่น้องขับรถไปส่งเมียไปรับเมียเนาะนี่ก็ บ่อยากเว้าว่าโลดตามใจหลายก็เหลิงคือว่าล่ะพี่น้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันก็มีจุดอิ่มตัวเนาะค่ะเนาะพอพักหลังๆมา ช่วงนั้นเขาก็ตามใจทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะจ้ากะ คิดแล้วก็เนาะพี่น้องให้เฮ็ดหน้าเจ้าโลซะคิดแล้วก็โอ้ยเนาะ พอบ่มีเขาอยู่นำแล้วมานั่งคิดย้อนหลัง โอ้ยโทษเด้อเฒ่าเอ้ยโทษเด้ออีพ่อเอ้ยข่อยจะแม่นเนาะสะเดงสะดอก็ว่าไปซะพี่น้องถ้าเจอสามีบางคนเขาอาจสิเตะนิกออกจากบ้านพุ่นพี่น้องอาจสิบ่ได้มานั่งเว้าเงียบๆอยู่ในบ้านหลังนี้พร้อมแต่ แฟนนิกก็บอกว่า นิกน่ะเป็นคนดีเพิ่นเด้เพิ่นบอกน่ะ นิกเป็นคนดีแล้วก็เพิ่นก็เห็นในสิ่งที่เฮาเฮ็ด กับแม่เพิ่นนำจ้ะพี่น้องก็คือนิกว่าเนาะย่านิกดี อันก็บ่แม่นเอามาเว้าอ้างเด้บ้านของนิกอีกหลังนึงที่นิกทำน่ะ คนนี่สิคิดว่าแฟนนิกรวยคักมีเงินแต่งงานกับฝรั่งคนนี้ไม่เกิน2 ปีได้บ้านสองหลัง ได้นั่นได้นี่ มันบ่แม่นเงินผัวข้อยเงินย่า ย่าข่อยให้ บัดที่นี่นิกเนี่ยเวลาโกรธกับแฟนนะ พุ่นโทรให้ย่ามาฮับ ฉันทะเลาะกับลูกเธออีกแล้วมารับฉันหน่อยพุ่นตัว ย่าก็มาฮับย่าก็อยู่บ่ไกลกันจ้า 5-6 นาทีบ้านย่าน่ะเพราะย่าก็อยู่ผู้เดียว ปู่ก็เสียเนาะ อากะอยู่ประมาณ 10-15 นาทีถัดไปจากนั้นอาก็ไม่มีลูกมีแต่แฟนเนาะ แต่กับอานี่บ่เคยไปค้างไปหยังกับเพิ่นดอกจ้าแต่ว่าให้เพิ่นไปหับไปส่งไปหันไปนี่นั่น ใส่กับเจ้าอยู่ แต่ว่ากับย่านี่ถ้าไม่พอใจกับแฟนไปอยู่นำย่า อยากออกไปเที่ยวข้างนอกบอกย่าย่าเลี้ยงลูกให้เงินอีกต่างหาก นี่ก็ไป บัดที่นี่แต่ว่าพอมาหลังๆเนาะ แกก็เริ่มไม่สบายแม่ย่าน่ะนี่ก็ดูแลแม่ย่าเต็มๆเนี่ย3 ปีค่ะพี่น้อง3 ปี ดูแลแม่ย่าเนาะ ก็หลังจากนั้นก็คือการเที่ยวการอะไรก็เพลาๆลงอ่ะล่ะพี่น้องนี่ก็ถึงบอกว่าบ่ว่าเฮาสิหลงทางไปทางใดทำอะไรยังไงมันจะมีจุดอิ่มตัวหรือว่าเฮาฮู้หยุดคิดสักนิด แล้วเรา จะเปลี่ยนตัวเราเองไม่มีใครมาเปลี่ยนเราแล้วก็ไม่มีใครมาดึงเฮา อย่าไปโทษหาลังคนนี่ผัวหาลังคนนี่โทษว่าเมียเป็นนำหมู่ไปนำหมู่หมู่เทินละจังสันจังซี่แฟนนิกจะไม่มีคำนี้เลยนะจะบ่มีว่าที่เมียไปจังสันที่เมียไปจังซี่เพราะเพื่อนไม่มี แล้วนิกก็จะเว้าเสมอว่าเป็นเพราะฉันเองฉันอยากไป ฉันนั่นฉันนี่ แต่ก็บ่เคยเอาเรื่องที่ หมู่อันนั้นอันนี้มาเว้าให้ผัวฟังเพราะว่าเขาจะคิดยังไงเฮาบ่รู้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเขาคิดดีมันก็แล้วไปเขาเห็นนำมันก็ดีไปถ้าเขาคิดสวนทาง เสียทั้งเราทั้งเพื่อนอีกเพราะฉะนั้น นี่แหละนี่ก็เอามาเว้าอีกแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิมาเว้าว่าเรื่องอันดูแลย่าตอนนี้ย่าบ่สำบายนี่ ก็บ่แม่นว่าบ่สำบายหรอกค่ะแกก็เป็นแค่ชราแล้วก็หลงๆลืมๆนั่นล่ะจ้าก็โอ้ยก็ม่วนคือหยังนี่ตัวพี่น้องเลี้ยงย่าเนาะแต่นิกก็ โอ๊ยเอาไว้ถ้าเว้าคลิปหน้าเนาะคลิปนี้มันยาวแล้วคลิป นิกก็เบิ่งอยู่ดิพี่น้องคือพ้อแล้วว่าที่นี่นิกก็ขอโทษเด้อคลิปนิกมันก็ยาวอยู่แต่ว่าคันมันบ่ยาวคันนิกมันนิกก็เว้าบ่จบมันก็บ่ได้ใจความแต่ปานนี้นิกก็เย็บๆๆๆพยายามเว้าไวๆบ่ให้มันยาว เนาะค่ะเนาะเอาไว้คลิปหน้าเนาะสิมาเว้าเรื่องอันแม่ยายนิกกับย่า ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สะใภ้ไทยกับแม่ย่าอังกฤษเนาะ มาฟังกันเด้อคลิปหน้ากดกระดิ่งไว้กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะคลิปนี้ก็เว้าถึงสามีนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องอาจจะไร้สาระแต่ว่ากะ ชีวิตของนิกเนาะก็อยากให้ FC ฮู้เป็นละลอกที่คิดได้เอามาเว้าให้ฟัง <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นิกเด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์คอมเมนต์